เรื่องของแรงงาน ทางด้านกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ก็ได้ลุยจัดระเบียบขอทานในพื้นที่กรุงเทพมหานครรอบ 2 สามารถจับกุมได้ 191 คนค่ะ หลังจากนี้ก็จะนำไปตรวจ DNA เพื่อที่จะพิสูจน์เชื่อมโยงการค้าเครือข่ายมนุษย์ค่ะ นายอนุสันต์ เทียนทองผู้ตรวจราชการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.บอกว่าจากการลงพื้นที่จัดระเบียบขอทานในกรุงเทพรอบ 2 ในช่วงวันที่ 19-25 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ เจ้าหน้าที่สามารถจับกุมขอทานได้ทั้งสิ้น 191 คน ในจำนวนนี้เป็นคนไทย 94 คน ชาวต่างด้าว 97 คน ในชาวต่างด้าวก็เป็นคู่แม่ลูกอีก 20 คู่นะคะ ขณะนี้ได้นำส่งสถานสงเคราะห์แรกรับคนไร้ที่พึ่งจังหวัดนนทบุรี เพื่อประสานกองบังคับการปราบปรามความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ หรือบก.ปคม.ในการพิสูจน์ความสัมพันธ์แม่ลูกค่ะ หากไม่พบหลักฐานยืนยันก็จะพิสูจน์ทาง DNA โดยอาศัยพระราชบัญญัติควบคุมการขอทานพุทธศักราช 2484 และพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กพุทธศักราช 2546 มาบังคับใช้ ถ้าหากกรณีพบว่าเป็นแม่ลูกจริง ก็จะประสานสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือตม.ผลักดันกลับประเทศต้นทาง แต่ถ้าหากว่าไม่ใช่แม่ลูกกันจริงๆ ก็จะต้องขยายผลความผิดถึงการนำเด็กมาแสวงหาประโยชน์ ซึ่งอาจจะเชื่อมโยงกรณีเด็กหาย การเช่า ขโมยหรือยืมเด็ก รวมไปถึงฐานความผิดการเข้าเมืองผิดกฎหมายและการค้ามนุษย์ด้วยค่ะ ส่วนชาวต่างชาติรายอื่นๆนั้น ได้ประสานตม.ผลักดันกลับประเทศ ขณะที่คนไทยก็เข้าสู่กระบวนการเยียวยา สำหรับการจัดระเบียบรอบที่ 3 นั้นจะขยายผลไปใน 9 จังหวัดใหญ่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะคะ ได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ พิษณุโลก นครราชสีมา ขอนแก่น อุบลราชธานี ชลบุรีที่พัทยานะคะ รวมไปถึงนครศรีธรรมราช สงขลาและภูเก็ตค่ะ